ขออนุญาตเคลียร์จอฮันน่า มาแล้วมาแล้วเขาเขาเปิดไงนะเขาเขาในอาร์มเขาเปิดไงนะ
เข้าสู่เนื้อหาหลักครับสำหรับวันนี้เราจะมาฟังหลายคนทราบว่าเกมมันบั๊กเยอะมาก เราจะมาดูกันว่าในมุมมองของของโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยเราดูว่าบั๊กนี้มันเกิดจากอะไรเผื่ออย่างน้อยจะได้เรียนรู้ว่าเทคนิคในการทำเกมที่เราเล่นกันอยู่ในทุกๆวันเนี่ยนะมันมีอะไรบ้าง
<laughs> ผมรู้แล้วผมจะคอร์สยังไง
วันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองไม่ได้ซื้อ Cyberpunk ไม่เคยเล่น Cyberpunk งั้นผมจะมามองในรูปแบบคนนอกล้วนๆผมไม่ได้พูดถึงคุณภาพของตัวเกมไม่ได้มารีวิวเกมนี่ไม่ใช่ในอาร์มรีวิวเราจะมาสนุกไปกับบั๊กตรงนี้ดีกว่าแล้วก็มาเอาความรู้เรื่องของการพัฒนาเกมมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเดาล้วนๆแต่มันก็ไม่น่าจะหนีจากนี้หรอกนะมา
นี่ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
Cyberpunk เพลงมา คืออย่างนี้
ชอบจังหวะแบบมา Cyberpunk เพลงมา จังหวะแม่งอย่างให้เลยเดี๋ยวผมเปิดเพลงรอก่อน เออเออเพลงนี้เพลงนี้มา
NaKaMaChannel.
วันนี้เราก็จะมาพูดถึง VIEGO นะที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟไทยซึ่งผมไม่ได้รับสปอนเซอร์หรืออะไรนะผมก็ยังไม่เคยเล่นด้วย VIEGO เนี่ยตัวมันก็ยังไม่เข้าด้วยนะ VIEGO เห็นปะคือยังไม่เข้านี่ก็คือมีบั๊กเยอะมากนะจากหลายช่องที่เขาทำนะก็คือพบเจอบั๊กกันเยอะมากๆมาเดี๋ยววันนี้เราจะมามองในมุมมองคนเล่น L คนหนึ่งนะว่าบั๊ก VIEGO เนี่ยเกิดจากอะไรแล้วมันเปรียบเทียบได้กับ Cyberpunk หรือเปล่าเอามา ไปเอ้ย เอ้ยเอ้ย ผมผมต้องขอโทษในอาร์มไว้ก่อนนะ โอเคนี้เราจะมาดูบั๊กนะเราไปไล่กันเลยว่ามีคลิปไหนบ้างที่มันมีบั๊กกันบ้างที่แม่งหลุดขำอ่ะ อ่าอันนี้นะ passive bug นะครับเฮ้ยอันนี้ผมชอบมาก เป็นบั๊กที่โง่มาก ก็คือ passive ของ VIEGO อ่ะคือการสิงตัวละครถูกไหมแล้วทีเนี้ยตัวละครมันบั๊กเว้ยดูนะเราสิงลักเข้าไป สิงลักลักใช้ Light Binding ถูกแล้วใช่ไหมอันนี้ถูกแล้วโปรแกรมเขียนถูกแล้วก็คือสิ่งลักเราได้ Light Binding จากลักอืม แล้วโดนไปตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม auto attack เดี๋ยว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  auto attack เป็น skill skill Q ดูดิ เนี่ยโอ้ยผมรู้แล้วโปรแกรมเมอร์น่าจะพลาดครับพลาดนิดนึงก็คือคือเขียนเขียนโค้ดไปแล้วว่าว่าเออเวลาแปลงร่างให้ให้จำ auto attack ด้วยว่า auto attack นะตอนไหนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราย้อนไปดูใหม่เนี่ย VIEGO ยึดร่างใช่ไหม ปั๊บ แล้ว พร้อมกับการยึดร่างอ่ะมันเป็น auto attack ไงโปรแกรมเมอร์เขาเขียนว่าเอ้าคุณต้องจำ auto attack ล่าสุดของตัวที่คุณยึดมาถูกไหมอืมโปรแกรมเมอร์เขียนถูกแต่ auto attack ที่แม่งลั่นออกมามันดันกดใช้ skill E รัวๆเหมือนเหมือนมันเหมือนมันยึดร่างแล้วมันกด E รัวๆเอ้ยกดกด skill Q ขออภัยยึดร่างแล้วกด skill Q รัวๆทำให้ลักใช้ Light Binding แล้วโปรแกรมดันจำว่าไอ้ Light Binding ที่มันใช้อ่ะเป็น auto attack นี่เห็นไหมนี่ภูมิกับภูมิกับสั่งตีละ auto attack แต่โปรแกรมบอกว่าแต่ auto attack ยังเป็น Life Binding อยู่นะครับผู้กำกับริโตะผู้กำกับบอกว่าไม่เป็นไร มันต้องมัดอะไรนะ show must go on ลุยต่อไป โอ้เปิดเพลงให้มันเข้านะมาดูกันต่อไป ฮะทำไมอีกคือได้อะ วู ฮะ อันนี้ผมไม่รู้อ่ะอันนี้ผมอธิบายไม่ได้ อ๋ออะ auto เดี๋ยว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  auto attack auto attack เป็นแบบอีกคืออย่างงี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวดูเวน ดู skill Q รัวๆไม่ใช่ skill Q skill E condemn อย่าบอกว่า condemn รัว โดดเป็นลิงเลยไอเวน มึงโดดเป็นลิงเลย อันนี้หลักการเดียวกับเอ่อลักเมื่อกี้นี้นะที่ผมบอกเลยอันนี้อาเซียอย่าบอกนะว่าเสกทหารรัวๆโอ้ยพี่เจเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่เสกทหารแล้ว อันนี้มึง มึงเสกป้อมเอาแล้วป้อมยิงป้อมด้วย ป้อมยิงป้อมด้วย เย็ดเข้ติด passive เหรอ อ๋อ bug passive อันนี้ก่อนก่อนเข้า พี พี นะเอ้ยก่อนก่อนเข้าเซิร์ฟจริงไม่รู้เซิร์ฟจริงตอนนี้เหลืออะไรบ้างเห็นว่าเซิร์ฟจริงก็ยังเหลืออยู่ อันนี้เป็น bug เอ่อ skill อันนี้ผมผมผมดูแล้ว เวลาเราเปลี่ยนตัวเนี่ยจะดูนะ อันนี้คือโปรแกรมเมอร์คือเอ่อเขียนพลาดเขียนโปรแกรมพลาดดูนะ ลีซินไม่ใช่ลีซินเนี่ยขออภัยเอาใหม่เอาใหม่ดูใหม่ VIEGO ทำการสังหารลีซิน แล้วก็แปลงร่างเป็นลีซินหลังจากนั้นลีซินทำการ Sonic Wave เห็นไหมแต่ก่อนที่จะทำการ Sonic Wave เนี่ยเขาสังหารอาคาลิทำให้โปรแกรมไปจำว่าเฮ้ยล่าสุดอ่ะนายสังหารอาคาลินายต้องมี skill อาคาลิถูกไหม แปด Sonic Wave ครับ สิงร่างอาคาลิ ได้อาคาลิมา Sonic Wave ยังไม่หมด ถ้าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร มันควรจะ skill Q เป็น Five Point Strike ปาดาวกระจายไปข้างหน้า และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ อาคาลิปา Sonic Wave ไอเวน แล้วพุ่งเข้าไปได้ด้วย แล้วตัวแท็กและอีกลับมา มึงคือตัวอะไร ผมว่าเขาไม่ได้เขียนพลาดครับ ไม่ได้เขียนเลยมากกว่า เขียนให้ก๊อปตัวละครแล้วปล่อยให้คนเล่นเจอ มึงคือตัวอะไร อันนี้คือ เหนือขั้นไปแล้วนะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยว ยึดร่างลีซิน ฆ่าอาคาลิ Sonic Wave ทิ้งไว้ ยึดร่างอาคาลิ ปภาษาไทย อันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติด เดี๋ยวดูดูดู Sonic Wave นี่ Sonic Wave โป๊ะอีกลับมาอย่างเท่ นี่คือตัวอะไร นี่นี่เป็น bug ของฟิส เดี๋ยวดูนะ ก็คือ VIEGO สังหารฟิสในป่า ปรับ แล้วก็ยึดร่างฟิสนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือฟิสใช้ skill E skill E ในความสามารถของ ฟิสก็คือ มันคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนี่เนี่ยคือเขาใช้ E ก่อนที่ร่างเขาจะหายไป passive ของ VIEGO คือสิงร่างศัตรูมีเวลา สิบ วินาที ในการใช้ skill mana ไม่ลดเพราะว่ามีแค่ สิบ วิ สิบ วิยังไงใช้ skill mana ก็หมดอยู่ดี เขาก็เลย mana ไม่ลด แต่เมื่อกี้คนทดลอง bug คนเนี้ยเขาลองกด E ก่อนที่ passive นี่ passive อยู่นี้เห็นไหม ระยะเวลาของ passive ของ VIEGO พอจะหมดเขากดกระโดด โปรแกรมดันจำไว้ว่าตัวส้นตีนเนี่ยกด skill E มันเลยมองไม่เห็น VIEGO ดูดิ เนี่ยมองไม่เห็น VIEGO มันก็เลยไม่ตี VIEGO เนี่ย เนี่ย มันไม่ตี เฮ้ ผิดที่ใครไม่รู้ <laughs> ผิดที่ VIEGO ลืมจำ skill เอ้ยลืมผิดที่โปรแกรมลืมลืม reset ข้อมูลไง เห็นไหม ผมวิเคราะห์จากการเป็นคนเล่น LOL คนหนึ่งคือเขาลืม reset เวลา passive กลับมาเนี่ยโปรแกรมเมอร์คนเขียนว่าเออให้ reset ข้อมูลทุกอย่างกลับมาเป็น reset หนึ่งใหม่หมดไม่ใช่ไปจำอะไรล่าสุดอะไรเงี้ย easy farm ไม่มันฟาร์มยากนะถ้าถ้าเกิด damage ไม่พออันนี้มันมันออกมันออก บี เอฟ Sword มาสามอันมันเลยฟาร์มได้แล้วเนี่ยอันนี้ยูมิที่คนบ่นกัน VIEGO กลายเป็นยูมิสิงเพื่อน แล้วออก เออ ออกไม่ได้ ก็หลักการเดียวกับฟิตครับก็คือ ลืม reset ค่าอืมมีให้คะแนนปะ ใช่ไหมคะแนนผมให้คะแนนตอนจบเนี่ย
คิดว่า optimize ได้ไหมโอ้ได้แน่นอนยาก
อ่าขอฝากแบบนี้นะ ผมฝากมั่ง เป็นแชมเปี้ยนตัวแรกนะที่ออกมาแล้วมี bug เยอะมากๆกว่าสามสิบ bug แชมเปี้ยนตัวอื่นไม่ไม่สามารถมี bug เยอะได้ขนาดนี้นี่ผมก็ไปตัดสินอะไรไม่ได้นะว่าว่าเขาทำดีหรือเขาไม่ดีหรือเขาเอามัวแต่เวลาไปทำเพลงหรืออะไรผมไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะว่าในที่สุดแล้วเราก็ยังไม่ได้เล่น VIEGO นะครับณณตอนที่ผมอัดคลิปคือเรายังไม่เล่น VIEGO เรายังไปตัดสินไม่ได้ว่าเออ bug มันหายหรือยังแต่ส่วนมาก bug ที่เขาเอามาโชว์จะเป็น bug ในเซิร์ฟทดสอบนะถ้าเข้าจริงมันก็คงหายแล้วล่ะมั้งถามว่า develop ได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้เรียนโปรแกรมเมอร์มาครับ develop ไม่เป็นครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมการวิเคราะห์ bug ของ VIEGO แล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะอาจจะได้ความรู้บ้างหรือไม่ได้ความรู้บ้างสุดท้ายนี้ก็อยากฝาก Riot ว่าเพลงคุณมันสุดยอดเลยครับ โอ้จบคลิปโอ้โหแม่งจบคลิปอย่างเท่เดี๋ยวผมมาตัดอันนี้ลง YouTube ก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเช่นเคยครับแล้วก็อย่าลืมถ้าชอบก็ช่วยกันแชร์นะครับสนับสนุนเล็กๆน้อยๆอะไรที่ทำฟรีได้ก็ทำไปนี่ฝากมาในอาร์มด้วยกดไลค์แชร์กด sub นะอะไรฟรีๆก็ทำทำกันไปนะครับก็ขอโทษในอาร์มด้วยนะครับที่เอาคอนเทนต์มาลอกเลียนแต่ว่ามันมันอดไม่ไหวจริงๆนะครับ